ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับเราก็จะมาทำกับข้าว ป่นมะเขือกันนะครับตอนนี้ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ สองนาทีก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เราต้องกินข้าวดึกหน่อย เพราะว่า นะครับ งาน เดี๋ยวนะครับหาผักใส่ก่อน มีอะไรเนาะโอ้โอ้โอ้มีผัก กรึบป้องกัน ป้องกันแมลงลงไปเที่ยวในถังน้ำแข็ง นี่นะครับ แมลงมันชอบไปเที่ยวถังน้ำแข็ง อืม ก่อนอื่นเราต้องซอยหอมซะก่อนนะครับ ซอยหอมใส่ก่อนนะครับ มีหอมอะไรบ้างเนาะนะครับ นะครับเราก็ซอยหอมใส่ซะก่อนนะครับ อืม ตอนนี้ก็อีกสอง
อ่าแทบจะกินเกลือแล้ว
สองนาทีนะครับ สามทุ่มหรือยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ อันนี้เป็นข้าว ข้าวเย็นนะครับมันเป็นข้าวค่ำข้าวดึกแล้วนะครับตอนนี้ เรามากินข้าวดึกกัน ภาษา อีสานเขาเรียกว่าอะไรเนาะซุปมะเขือบอก
โอ้ยพ่อเขาคือฮ้อนนะพ่อ
หืม
เอาพัดลมมาเปิดได้แล้ว
บอก
โอ้เขาแบบฮ้อน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมันแล้ว
กินเถอะลูกเอ้ยกินไปอะไร
เขาฮ้อนฮ้อน
นี่ยังสิอุ่นบอกข้าวเดียวอุ่นก็ได้
กินไปเถอะกินไปเถอะอย่าจม กินแล้วก็นอน
นี่เขาเรียกว่าป่นมะเขือหรือซุปมะเขือนะครับ ถ้ามีงาคั่วใส่ยิ่งอร่อย คั่วงา ใส่เข้าไป ต้มเห็ดกระด้างซอยเข้าไปนะครับ
เพชรกระด้าง
ปลาป่นเอาลงไป ก็เป็น อันนี้เราก็จะเอา มะเขือใส่ก่อนนะครับอันนี้ นี่นะครับมะเขือ นี่นะครับปิดใส่แบบนี้นะครับมะเขือ นี่มะเขือนี่ต้ม
แม่เอาต้นไม้มาใส่
ต้มสุกแล้วนะครับมะเขือต้มสุกแล้ว
เอามาแต่บ้าน
เอามาจากกุกอกพวก
เออ
ปาด
เอออีเมใส่เมื่อมื้อนั้นกับ บ่ถามอีพอแล้วยันอีพอบ่เอาให้ใส่ ใส่มาเลย
นี่
แม่นหยังลูก สวยบ่อยู่แล้ว
นี่นะครับมะเขือนะครับ
อืม
อันนี้ก็มะเขือต้มแล้วนะครับ อืม ต้มสุกต้มเปื่อย
อืม
อันนี้ก็เป็นเมนู ป่นมะเขือ เครื่องปรุงก็จะมีเราใส่พริกลงไปก่อน
อยากเจอแต่คนดีๆ โอ้ยอยากเจอคนใจดีเด้
เราใส่พริกอันนี้ มะเขือพวงนะครับ นี่นะครับมะเขือพวง ที่เขาใส่ถุงขายตลาดนะครับเขาก็ทำแบบนี้แหละ
เอาไปไหนหรอปากกาไปไหนแล้วฟังก่อน ลืมปากกาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วปากกา
หมดจะเราได้นอนนะครับก็เกือบ ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับแต่ละวัน นี่
ไม่รู้ว่าไปไหนเนาะแวบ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 อยู่นะคะ ไปทิ้งไหนเนาะปลาของสาว
นี่นะครับมะเขือ นี่นะครับ เราก็เอาหอมที่เราหั่นไว้ใส่เข้าไปนะครับ
แก้วตาก่อนนะคะ โอ้
ทีนี้เราก็เอาชูรสนะครับ ชูรสใส่นิดนึง อันนี้น้ำปลา อันนี้ผงชูรสนะครับใส่นิดเดียวนะครับ ชูรสใส่นิดหนึ่ง เอาน้ำปลาลงไปนะครับ พอแล้วครับเดี๋ยวมันจะเค็ม เวลามันเค็มมันแก้ไม่ได้ นะครับเราก็ตำนะครับ นี่เขาเรียกเมนูป่นมะเขือ
พอจะตีทิศเข่าเลย มาเบิดได้ได้นี่ ได้บดกินเลย
หืม
<laughs> กินบ่ได้พ่อ
ยัง
โอ้ย สมุนหลาย
เต่าก็หูจักเต่าเลย
เดี๋ยวเราจะเอาข้าวคั่วใส่นิดหน่อย โอ้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหัวหอม แล้วเกลือนะครับเกลือลงนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นข้าวคั่วนะครับ เราก็โรยลงไปเลย นี่ครับ
สามสี่ทุ่มนี่ก็รู้เขาจะไปหากินอยู่ไส
หืม
สี่ทุ่มสามทุ่มลูกจักไปกินข้าวไส
กับข้าวเบิดถ่ายเบิดคืน
ฮะ
ขายเบิด
ชายซีนะ เลยเทศบาลไปจักหน่อยนะ มันทั้งมีข้าวหมูแดง
มีเอ่ออาหารพร้อมมีเอ่อเนี่ยก็ มีเนื้อย่างมีครบเบิดนั่นแหละ
อยู่มองเลยตู้โทรศัพท์ โอ้ตู้ เอ ที เอ็ม มัน กรุงไทยไปนะ ขายเบิดมือเบิดคืน จนคนเบิดเขาอะ
ฮอดตีหนึ่งพู้นลางเทื่อ
อืม ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาช้อนลง ก่อนอื่นเราก็จะล้างก่อนนะครับ ล้างถ้วยให้สะอาดก่อน นี่นะครับเมนูนี้ก็ นี่เขาเรียกซุปมะเขือนะครับหรือป่นมะเขือ นี่นะครับกินแบบง่ายๆอยู่แบบง่ายๆแล้วเราชิมดูอร่อยไหมนะครับ ชิมดู อืมอร่อยดี นี่นะครับเขาเรียก เมนู ป่นมะเขือหรือซุปมะเขือนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูหน้าตาของ นะครับเมนูซุปมะเขือนะครับ เรียบร้อยเราก็ไปทานได้นะครับตอนนี้ นี่นะครับ เราก็มาจัด ที่ทานนะครับ เนี่ยนะครับ
ไปเอาของเพิ่นมาเพิ่นสิบ่ให้บ่พ่อ
นี่นะครับ
ฮะ
นี่ก็กระติบข้าว
พ่อ
นี่อันนี้ก็เป็นปลานะครับ
ไปเอาของเพิ่นมาเพิ่นสิบ่ให้บ่
ปลามันโอ้โอ้โอ้
อ้าว
โอ้ปลามันกระโดดลงแล้วนะครับโดดจากถ้วย
โอ้
อันนี้ก็เป็นข้าว อันนี้ก็เอาให้
อืมอืม
เด็กๆกินนะครับ อืม นี่นะครับ อันนี้ก็กินแล้วนะครับตอนนี้ อืมอร่อยไม่อร่อยไม่สำคัญนะครับ
กินไว้ก่อน
อร่อยไม่อร่อยไม่สำคัญนะครับกินไว้ก่อน <laughs> อืม กินเพื่ออยู่นะครับตอนนี้
สมน้ำหน้า
กินเพื่ออยู่นะครับตอนนี้ เนี่ยกินเพื่ออยู่ อันนี้เป็นกระติบข้าวนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นซุปมะเขือนะครับ อืม อืม อืมครับซุปมะเขือ อันนี้ก็เมนูซุปมะเขือนะครับ มากินข้าวนำกันเด้อนะครับ อืม ตุ้ยมึงดู
<laughs>
แน่ อืม
อิหยังบ่
อืม
อิหยังล่ะ หืม
อืม
อิหยังล่ะ เดี๋ยวเบิ่งหยังทางหุ่น อิหยัง
เดี๋ยวมาใกล้
ฮึ
แซ่บคือเก่า
เดี๋ยวอยู่พ่อมันบ่บ่กินเลยนี่
อืม
เสื้ออยู่บ่ ผมนมหนามันแนว
อืม
อืม เอา อืม
อืม นี่ก็เป็นทอดปลาแห้งนะครับ อืม ปลาแห้งนี้สงสัยได้สามเดือนแหละนะครับ ตากไว้
โอ้ โอ้
มาแม่ยาย
ต้มเห็ดกระด้างซอยลงไป
ฮะ
อืม เอาคือสาธุเร็วแท้
จำนวนหรอพ่อเอ้ย
แม่นายเห็นยัง
ฮะ
ไม่ยัง
พ่อพ่อก็ไม่มีถังน้ำแข็ง
แม่น้ำแข็งก็อยู่นั่น
สุดยอดแท้
น้ำแข็งเจ้าแล้วให้เอาไปชง
ไหนก็พ่อ
ให้เอาชงเขาเขาก็เลยเอามาใส่
ของผมหรือเปล่า
อืม
เจ้าแล้วต่อ
อืม เอามาใส่รถไม่ต้องชงหรอกวะ
สามมือสั่งเท่านึงบ่ สามมือลงเท่านึงบ่
สองมือ
สองมือสองนึงบ่
อืม มืออื่นจะลง
ฮะ
มือนี้บ่ได้ลง
เออยายเรามากินน้ำแข็งไงเรา ลงแล้ว
อืม
ยายที่ไอ
ยิ้มแล้วบ่ได้
อิ่มแล้ว
อีนายอยากถามเอาอยู่เลย เออ ถ้าสบายถึงแล้ว ยังอยากถามเอาอีกอยู่ คนละวิงเวียนนำลาว
กินข้าวนำกันเด้อครับซุปมะเขือ อืม อืม เมนูป่นมะเขือ
มีแต่น้ำใจค่ะที่แถมให้นะคะ เพราะว่า กำไรนี่มันได้ ไม่ได้เยอะนะคะก็เราก็กำลังทำอยู่นะคะ เป็นกลุ่มค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนมาตลอดนะคะ ก็มีแต่น้ำใจให้นี่แหละ ขอให้คุณอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ร่ำรวยมหาศาลค่ะ
พ่อนอนใส่บ่ขึ้นพ่อ
หืม
นอนนี่บ่
นอนอยู่เฮือน
มื้อแรกเนี่ยผมนอนผู้เดียวเลยนี่
ไผว่า
เอา ซุ่มย่ายนั่นก็ บ่นอนมื้อนี้
เขาย่านเขาเลยไม่นอน
เขาบ่นอนย่านหลาเขาครับเขาคั่วกลาง
เมื่อคืนนอนยังมี เขานอนเป็นหมู่
เรื่องหยัง เรื่องเพื่อก็หกทุ่มมา
และน้องเจ็ดสี่
อืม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  น่ะ กินหัวหมากินหัว อ้าว
กินข้าวก่อน หิวข้าว หิวข้าวแล้วนะคะ กินข้าวก่อน เดี๋ยวจะมาตอบไลน์อีก ปู่เอ้ยปลดหนี้ปลดสินให้ได้เด้อปู่เอ้ย
แล้วเจ้าก็มีหนีกันบ่ยาย
อย่าเว้าปากหลาย
หืม
ซื่อๆอยู่
โอ้ยนึกว่ามีแต่ผมเนาะ
หลับตาไปก็รู้จัก
ครับต่อไปผมจะ
เออปู่ว่า อย่าน้อยใจ สู้ต่อไป สวยเขาเป็นเด็กเขาก็ยังสู้ <laughs> ค่อยบ่อยากเว้าหลาย
ครับเมนู
ค่อยบ่อยากเว้าหลายก็เลยหลายว่าหลายเจ้าก็มีหนี้อยู่บ่ลูก
เมนูนี้ก็เป็นเมนู ป่นมะเขือนะครับก็อิ่มแล้วนะครับ
มี มันว่า
ก็อย่าลืมนะครับฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมายทีพีสกินไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้
อย่าพึ่งเดี๋ยวแม่ใจดีก่อนค่อยกิน
ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้าทีพีสกิน เซรั่ม อ่านะครับแล้วก็
ว่าแล้วก็อยากให้ฮะ
เสื้อปาริจิตนาคราช เสื้อคอปกแขนยาวคอปกแขนสั้น ยาสีฟันสมุนไพรเจียมเฮิบ สมุนไพรวางไพร
ก็คือ
แล้วก็มาดีพิษบายรัชนีรูทินแซดบายมั่งมี ยังมีอีกนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเลอรส อนุวัตศูนย์หนึ่ง Channel นะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่ใด ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ